ไม่กัดค่ะกัดเป็นบางครั้ง
เธอจะเรียนฟิสิกส์เหรอ กดเครื่องคิดเลขไหมเธออ่ะเธอกดเครื่องคิดเลขอ่ะฉันให้เธอกดเครื่องคิดเลขได้ เธอนะเธอไม่รับแขกเลยนะ เธอเรียนฟิสิกส์เร็วกดเครื่องคิดเลข กดเครื่องคิดเลขเร็ว กดสิ กดเครื่องคิดเลขมันลืมตาไหมเนี่ย
ไม่ค่ะไม่
โอ้มันไม่ลืมตาเธอ เธอหนาวเหรอ เธอหนาวเหรอเรียนฟิสิกส์ไหมกดเครื่องคิดเลขได้เร็วกดเครื่องคิดเลขเร็วเร็ว บอกให้กดเครื่องคิดเลขเธอสอบฟิสิกส์ได้เต็มใช่ไหม เธอมาเรียนทุกคาบเลย ใช่ไหม ใช่ไหมเธอได้เต็มเลยเหรอฟิสิกส์ เธอเก่งมากเลยนะเธอเข้าเรียนทุกคาบไม่ขาดเลยใช่ไหม
แมวมาครูเอกธนา
ใช่ไหม แม่แล้ว แม่หวานหรือแม่วัด
แมวโรงเรียนค่ะแมวโรงเรียน
แมวโรงเรียน แมวโรงเรียน แมวโรงเรียนแมนบอ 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 อ่ะโดดเร็ว โดดเร็ว โดดเร็ว ดูสิ เกรดสีฟิสิกส์จนไปไหนไม่เคยขาดเลย
ชอบของ
เธอ กูอยากได้ปากกาด้ามนั้นจังเลยแต่กูไม่กล้าจับ <laughs> เออกูอยากได้ปากกาเธอจับให้กูหน่อยได้ไหม น่ะปากกานั้นน่ะ
คุณเกือบรู้แล้วค่ะ
โอเค
หนูก็เลยว่าคุยกับแมว